ครับวันนี้มากับท่านเจ้าหน้าที่ที่ดินกระทุ่มแบนนะครับ มาดูถนนสาธารณะนะครับ ของเทศบาลนครอ้อมน้อย ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นระหว่างหมู่สามกับหมู่สิบสามนะครับ เป็นทางลัดที่จะไปสนามคลังทอง สนามกีฬาคลังทองนะครับ ตรงนี้เราจะมาหาสิทธิ์นะครับ มาดูสิทธิ์ของเทศบาลนครอ้อมน้อย คือถนนสาธารณะ วันนี้มีท่านเจ้าที่มาชี้นำนะครับ เพราะว่าเรามารังวัดขอบเขตที่ดินของเราของที่สาธารณะของเทศบาลนครอ้อมน้อยตอนนี้จะไล่ดูเลยครับไปตอนนี้มีเสาต้นนี้ต้นแล้ว ทานข้าวกันมายังนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ติดอยู่ครับ
อ่าคือต้นนี้นะ
ครับ
ต้นนี้ปุ๊บนะแล้วตรงนี้
ครับ อันนี้นี่ฝั่งนู้น
คือต้นนี้
ครับคนละฝั่ง
แล้วก็อีกต้นหนึ่งจุดนี้คือต้นหน้านั่น
ถูกครับ
โอเคนี่ไปต้องมีโค้งสุดท้าย
แล้วไปหัวโค้งนู่นนู่นโค้งที่ไม้นะ
โอเค
ครับ
นี่ครับต้องมีอยู่ ไอ้ตรงนี้เป็นเป็นลงดาวเทียมยังเนี่ยท่าน
ลงแล้ว
ดาวเทียมแล้วนะ คือต้นนี้คือ เสา เสาต้นนี้ ต้นนี้และอีกต้นมุมเนี่ย
นี่ฮะที่แดงไว้กลาง
แนว อ๋อ
นี่ครับ
ไม่ติด
นี่วัดอย่างนี้ตรงที่ตรงไหม จากเสาหลักนี้ไปถึงหลักแดงนู่นใช่ไหม
ครับฝั่งฝั่งฝั่งขวาติด
ไอ้นี่ติดหลักเลย
ฝั่งนี้ไม่ติด
ฮะ
นี่ติดหลัก เนี่ยชนหลักเลย เนี่ยเสาไฟอยู่
ใช่ใช่
ตรงนั้นคือเป็นแนวถนนก็ ตรงนี้ถนนไม่ได้เกิน ถนนไม่เกินแต่มันไปเรียบเป็นหัวแหลม ไม่มีเป็นแนวสภาพเป็นถนนแต่ตอนนี้เป็นสภาพเป็นถนนอยู่ เนี่ย ก็ตอนนี้นะครับเป็นภาพที่คร่าวๆโดยโดยโดยไม่คร่าวเราคงคิดว่าชัดเจนแล้วทางเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับก็มาชี้แนวแล้วลงหมุดแล้วว่าชัดเจนว่าที่ดินสาธารณะเนี่ยคือสภาพต้องเป็นอย่างนี้ที่ทำมาเก่ามันไม่ตรงกับแนวถนนที่ดั้งเดิมเลยนะครับต้องมาปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับมาปรับเปลี่ยนแนวถนนอีกทีเพราะรุ่นเก่าที่ทำไว้ไม่ตรงกับเป็นที่สาธารณะเลยไปเข้ากับที่ชาวบ้านที่เอกชนนะครับตอนนี้เทศบาลนะครับด้วยการเราลงมาสำรวจหาความจริงแล้วรู้แล้วความจริงทางเจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วว่าเสาหินเราอยู่ตรงนี้กลางถนนแล้วอยู่ตรงนู้นที่ทำมาอยู่ในที่เอกชนทั้งหมดเลย นะครับซึ่งไม่ได้ตรวจสอบเหมือนที่ ยุคที่ สมัยนี้ที่ทำ ชัดเจนนะครับได้ความอนุเคราะห์จาก ที่ดิน กระทุ่มแบนนะครับ เข้ามาชี้ชัดนะครับเดี๋ยวเราจะมากดเข็มนะครับปักหมุดให้เป็นชัดเจนไว้แล้วเดี๋ยวทางเทศบาลในอนาคตเทศบาลก็ต้องมาปั้นให้เป็นแนวถนนตามที่ เป็นที่ดินที่ ที่ดินได้กำหนดแล้วว่าแนวถนนคืออย่างนี้ ที่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องหารือกับที่ข้างเคียงเอกชนว่าจะยังไงขับย้ายมาได้ไหมหรือมาเคลียร์ให้เป็นแนวถนนเก่าได้ไหม นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเทศบาลนครน้อยไม่นิ่งนอนใจนะครับได้ เอาหนีปล่อย ไปปล่อย ไปเลย